สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ Coach Bow Trader นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาในลุคแบบว่าใสๆนะคะผมลอนเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นลุคใหม่อีกลุคหนึ่งนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะทุกคน และซึ่งนะคะวันนี้เนี่ยโบก็จะเอา คิว แอนด์ เอ นะคะ มาตอบคำถามให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาตั้งใจทำ YouTube อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ปีนี้ ปีนี้นะคะบอกเลยว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่ๆทุกท่านอีกเยอะเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยนะคะทุกคนค่ะ ที่เราจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกยอด follow นะคะ ทุกยอดติดตามที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกคนคือจริงๆไม่คิดว่าจะแบบจะมาแบบ ปังจะมาจึ้งใน YouTube ได้อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสไตล์ของโบนะคะ ในช่องโบเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อหาที่ซ้ำกับที่อื่น เป็นเนื้อหาทั่วไป แต่ความสำคัญนั้นอยู่ที่ว่าการอธิบายของโบเนี่ยจะเป็นการอธิบายสั้นๆ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแต่ละคลิปของโบเนี่ยไม่ได้ยาวเลย เอาจริงๆคือว่าไม่เกินสิบนาที คือเป็นเรื่องปกติเลย คลิปแต่ละคลิปเนี่ยที่อธิบายที่สอนไปอะค่ะ จะไม่เกินสิบนาที เพราะฉะนั้นเนี่ยโบให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลา คือเอาจริงๆอะเนื้อหาจริงๆอะค่ะ เท่าที่เราเรียนรู้มา เท่าที่เราเรียนมา เท่าที่เราศึกษามาเนี่ย แต่ละที่เนี่ยเนื้อหาเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าการอธิบายค่ะ เขาจะอธิบายเป็นแนวไหน ซึ่งส่วนตัวโบแล้วเนี่ย โบเป็นคนที่ชอบแบบ สรุปอะ เออ สรุปสั้นๆง่ายๆ แล้วตอนที่โบเรียนนะคะ โบจะชอบแบบว่าจดโน้ตอะไรอย่างงี้ จดโน้ตสรุปไปเลยก่อนสอบ เออ คือเอาแบบคีย์ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โบมาสอนนะคะ โบก็จะ คือมันทำคลิปยาวไม่ได้ไง เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า อะ รวบรัดมาเลย เอามา ตึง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  คือเนื้อหามีแค่นี้ จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ในช่องนี้ค่ะ จะเป็นอะไรที่ประหยัดเวลามากนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลย ไม่ใช่แค่เนื้อหาความรู้ค่ะ แต่ก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมี product นะคะ ใหม่ๆมาให้พี่ๆเนี่ยอุดหนุนกันด้วยนะคะ ก็เราก็อยากจะแบบว่า เออ create อะไรใหม่ๆมาให้กับพี่ๆด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ ในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นต่อต่อนะคะ มีเพจก็มีนะคะ แล้วก็หลักๆเลยจะเป็น YouTube นั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่กำลังต้องการนะคะ เรียนรู้เรื่องของการลงทุนนะคะ การเทรด forex อย่างนี้ การเทรดหุ้น การเทรดคริปโตอย่างนี้เนี่ย โบจะรวมนะคะ ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาไว้ที่ช่องนี้นั่นเอง และสำหรับใครที่นะคะ อยากจะเรียนรู้แบบเป็น step มีนะ เออ ใครที่อยากเรียนรู้แบบเป็น step นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มยังไง เพราะว่าโบก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาจริงๆต้องขอบคุณอาจารย์ของโบนะคะ เพราะว่าโบก็มีอาจารย์ดีเหมือนกันนะคะ เลยทำให้เราเนี่ยได้พัฒนามาเร็วขึ้น บวกกับว่าเราเนี่ยได้เหมือนกับแบบ private อะไรอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เราอะค่ะ สามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังเริ่มต้นการเรียนรู้โบมีกลุ่มด้วยนะกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มสำหรับการเรียนรู้นั่นเองนะคะ เป็นกลุ่มของ Trader Library ค่ะ ก็คือจะมี Mentor I นะคะ Mentor S แล้วก็โบ ก็คือเป็น Mentor Bow นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะจะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เข้ามาอยู่ใน community เดียวกันเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีค่ะ เออ ก็คือจะเป็นกลุ่มฟรีด้วยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่อยากจะแบบว่า Exclusive ขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะมีในส่วนของการฝากเงินนั่นเองนะคะ คือเอาจริงๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนยังเป็นมือใหม่อยู่เข้ากลุ่มฟรีไปก่อน โอเคไหม เข้ากลุ่มฟรีไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการเรียนรู้แบบพื้นฐานก่อนนะคะ เอาจริงๆ ปีนี้โบจะทำเป็นแคตตาล็อกให้นะคะ โบจะตั้งใจทำนะคะ เป็นแคตตาล็อกให้ เป็นหน่วยการเรียนรู้ให้เลยว่า หนึ่ง สอง สาม พี่ต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ ซึ่งส่วนตัวโบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะช่วงไม่เกินนะ ใน สาม เดือนนี้แล้วกัน เออ ใน สาม เดือนนี้นะคะ โบจะอัดคลิปนะคะ เป็นคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เลยว่าบทเรียนแต่ละบทเรียนนะคะ เราต้องเรียนอะไรบ้าง ซึ่งคลาสนี้นะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ เป็นคลาส basic ของการเทรด Forex นั่นเอง ซึ่งเป็นคลาสที่โบอะค่ะ เรียนมาแล้ว เออ แล้วก็จนโบพัฒนามาถึงอยู่ในจุดที่ว่าสามารถเอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคลาสหนึ่งนะคะ เป็น product หนึ่งที่โบจะนำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนั่นเองค่ะ และสองเลยนะคะสำหรับใครที่ติดตามโบอยู่นะ หลังจากนี้นะคะ ภายในปีนี้เนี่ยอาจจะมี product นะคะ ก็คือเสื้อนั่นเองค่ะทุกคน ใครนะคะที่อยากจะเข้ามาเป็น community เดียวกันนะคะ ใส่เสื้อเหมือนกัน เออ ใส่เสื้อแสดงไปว่า เฮ้ย ฉันเป็นเทรดเดอร์นะ อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นลายเรียบๆค่ะทุกคนค่ะ ที่สามารถใส่ได้ในทุกๆวันเลย คือจริงๆอยากให้เป็นเหมือนกับแบบ อ่ะโอเค คือเขาเรียกว่าแสดงถึงตัวตนของเราเองว่า เฮ้ย เราเป็นเทรดเดอร์นะ อะไรอย่างงี้ ก็คือเก๋ๆนะคะ ใส่ไปข้างนอกไปนู่นไปนี่เก๋ๆนะคะ ก็คือเป็นลายที่ไม่ได้หวือหวามากนะคะ ที่พี่ๆทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะใส่นะคะ เป็นเหมือนกับชีวิตประจำวันได้เลย ก็คือโบก็จะทำไป way นั้นนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยค่ะ เออ การเรียนรู้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะเริ่มต้นเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ย โบบอกเลยว่าเริ่มจากเล็กๆแล้วไปใหญ่นะคะทุกคน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเนาะในการเทรดแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้ากลุ่มกลุ่มนะคะ กลุ่ม private ก็มีนะคะสำหรับกลุ่มฟรีนะคะ สามารถที่จะ เข้ามาเรียนรู้นะคะผ่าน TikTok ได้เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดนะคะของ Mentor Eye เนี่ยในทุกๆวันเลยนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มนี้ได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะแบบเฮ้ยกูตั้งใจแล้วกูจะเอาจริงและเข้ามาอยู่ในอีกกลุ่มได้เลยนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอีก step หนึ่งซึ่ง step นี้เนี่ยคือมีแผนการเทรดให้นะคะมีแผนการเทรดให้สามแนวโน้มในการเทรดได้ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะโค้ชเออวันนี้เป็นยังไงบ้างคะโค้ชเข้าจุดนี้ได้ไหมจุดนี้ควร buy ควร sell ดีคะอันนี้สามารถถามได้ซึ่งจะเป็นแบบ advance นิดหนึ่งซึ่งจะสามารถเข้าได้ก็คือมียอด fund ถ้าพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะแต่ละรูปแบบเนี้ยก็สามารถที่จะ inbox นะคะมาที่ ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะมาที่ ไลน์ Open Chat Mentor Bow Forex ได้เลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกอย่างเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วก็ใครนะคะที่มีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะมาสอบถามกันได้นะคะทุกคนโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอนะคะเนื้อหาใหม่ๆในปีนี้เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ตั้งตารอนะคะเรียนในส่วนของพื้นฐาน Forex เนี่ยเตรียมรอได้เลยนะคะขอเป็นคลิปนะคะที่สวัสดีปีใหม่นะคะพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขอให้ปีนี้พี่ๆทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ขออวยพรให้นะคะทุกคนที่ผ่านมาในคลิปนี้เนี่ยได้มา enjoy ร่วมกันนะคะได้มามีส่วนร่วมนะคะได้มารวมกันนะคะยินดีที่ได้พบยินดีที่ได้เจอทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็นอกจากที่ว่าเราจะมีแบบออนไลน์แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยพี่ๆท่านไหนที่อยู่แถวสุพรรณบุรีนะคะสามารถที่จะเข้ามาเรียนแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะคะซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจก็กด add ไลน์มาได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย